สวัสดีค่ะเฌอเอมนะคะ จาก 2 คลิปที่ผ่านมานะคะ เราได้สอนท่ายืดเหยียดร่างกายก่อนที่จะออกกำลังกายและหลังออกกำลังกายให้กับเพื่อนๆไปแล้วนะคะ ยังจำได้อยู่ไหมคะ ท่าทั้งหมดเนี่ยค่ะ มีอยู่ 10 ท่าพื้นฐานนะคะ เราสอนเพื่อนๆไป 2 คลิปแล้วนะคะ กับคลิปละ 2 ท่านะคะ ค่ะวันนี้จะมาอีก 2 ท่านะคะ ท่านั้นจะเป็นท่าบริหารส่วนไหนไปรับชมกันได้เลยค่ะ ค่ะท่าที่ว่านี้นะคะ ก็จะเป็น 2 ท่านะคะ ท่าที่ 1 ก็จะบริหารส่วนอกนะคะ ท่าที่ 2 ก็จะเป็นการบริหารส่วนต้นขานะคะ มาเริ่มกันได้เลยนะคะ ว่าบริหารส่วนอกจะต้องทำอย่างไรนะคะ เราก็จะเอามือประสานกันนะคะ แล้วก็ เอาไปด้านหลังแบบนี้นะคะ ยกขึ้นนะคะ แล้วก็ค้างไว้ 10 วินาทีถึง 30 วินาทีนะคะ ท่านี้ค่อนข้างรู้สึกว่าตึงมากเลยค่ะ ไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่นะคะ ท่านี้ก็มันก็จะรู้สึกว่าตึงในช่วงอกนะคะ ไปถึงแขนตรงนี้ค่ะก็ลองทำกันบ่อยๆนะคะ ว่างเมื่อไหร่ก็ทำนะคะ และที่สำคัญก็คือว่าก่อนและหลังออกกำลังกายท่านก็ควรจะต้องทำด้วยนะคะ ท่าที่ 2 ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นการบริหารในส่วนของต้นขานะคะ ท่านี้แนะนำว่าเพื่อนๆควรจะ หันหน้าเข้ากำแพงนะคะ หรือว่าหันหน้าเข้า โต๊ะอะไรก็ได้นะคะ ที่เราจะสามารถจับได้เพื่อพยุงตัวนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆจะต้องยืนขาเดียวนะคะ โดยที่ใช้มือข้างหนึ่งจับตรงข้อเท้าอีกข้างหนึ่งแล้วก็เอา ลังไปด้านหลังแล้วก็เอาขึ้นนะคะ ค้างไว้ประมาณ 10 วินาทีนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เพื่อนๆก็จะรู้สึกว่า ตึงในส่วนต้นขานะคะ อีกข้างนึงก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ตอนแรกๆนะคะ ก็จะรู้สึกว่ามันไม่สามารถที่พยุงตัวเองได้อะมันเหมือนกับจะล้มก็เลยเป็นเหตุว่าควรจะมีที่จับไว้ด้านหน้านั่นเองนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เราล้มนะคะ ค่ะสองท่านี้นะคะ ก็จะเป็นการบริหารในช่วงส่วนอกแล้วก็ส่วนของต้นขานะคะ ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะคะ ก่อนหรือหลังการออกกำลังกายนะคะ เราก็สามารถยืดเหยียดร่างกายได้เหมือนกัน และในระหว่างวันนะคะ หากเพื่อนๆว่างนะคะ ก็สามารถที่จะทำท่ายืดเหยียดร่างกายได้เช่นกันนะคะ เพื่อเราจะได้รู้สึกว่าผ่อนคลายนะคะ บางคนนั่งทำงานอยู่เป็นเวลานานๆนะคะ ก็จะรู้สึกว่ามันตึงๆตรงต้นขาค่ะ หรือบางทีมันก็รู้สึกว่า ปวดเหมือนกล้ามเนื้อมันแข็งเกร็งอ่ะก็ควรจะต้องเปลี่ยนท่าทางด้วยนะคะแล้วก็ฝึกท่าบริหารไปเมื่อว่างเมื่อไหร่ก็ทำเมื่อนั้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราเฌอเอมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ